กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
และสวัสดีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่านค่ะ
V-Star News และพวกเราสองคนในวันนี้จะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเยี่ยมน้องๆโรงเรียนวังทองพิทยาคมจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งน้องๆเนี่ยเขากำลังอินเทรนด์เกาะติดกระแสบุญถึงกับไปจองกฐินที่วัดกันเลยนะคะ และยังมีกิจกรรมพัฒนาวัดด้วยค่ะ
ใช่แล้วเลยค่ะพี่แอนและเดียก็ได้ยินมานะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะที่น้องๆโรงเรียนนี้เขาจะได้เป็นประธานกฐินกัน
โอ้โหเรียกได้ว่าเก่งและดีจริงๆเลยนะคะ
ไม่ใช่เท่านั้นนะคะเดียยังทราบมาอีกว่าน้องๆโรงเรียนนี้เรื่องธรรมก็ดีเรื่องเรียนก็เด่นแถมยังเอาศีลธรรมมาประยุกต์กับกิจกรรมต่างๆจนคว้ารางวัลระดับประเทศมาเป็นที่ชื่นชมค่ะและในวันนี้เดียกับทีมงาน V-Star News ก็มีภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยละค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะไปกันเลย
วันนี้เด็กดี V-Star โรงเรียนวังทองพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก ยกขบวนกันมาพัฒนาวัดอย่างสนุกสนาน เรียกว่าช่วยกันเต็มที่คนละไม้คนละมือ แถมวันนี้เป็นวันพิเศษที่เด็กๆจะมาทำการจองกฐินด้วยค่ะ เห็นแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าวัดราชเจริญชัยเคยเป็นวัดเกือบร้าง มีพระภิกษุจำพรรษาไม่ถึงห้ารูป แต่น้องๆก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ชวนชายแมนๆมาบวชจนมีพระครบห้ารูป เพื่อสามารถมาทอดกฐินได้ตามพุทธบัญญัติ พร้อมทั้งยังช่วยกันสร้างบรรยากาศของวัดให้สดใสสวยงาม จนเริ่มกลายเป็นวัดที่รุ่งเรืองอีกครั้ง อย่างภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
อาตมารู้สึกว่าปลื้มใจหรือว่าดีใจโมทนาบุญด้วย บุญกุศลจะได้เป็นของโยมเนาะศาสนาเราจะรุ่งเรืองขึ้น ช่วยกันบูรณะวัดเรานะ ก็ดีใจจังอาตมาก็ดีใจปลื้มบุญโมทนาบุญด้วย
ป้าป้าลุงลุงนะคะรอบวัดนะก็ดีใจเห็นเด็กๆนะคะมา เข้าวัดแล้วก็พัฒนานะก็มีความรู้สึกว่าภาพนี้เป็นภาพที่หายากมากเลยเด็กดี V-Star กลุ่มนี้นะคะถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีมากเลยเขาก็ก่อการดีสำรวจวัดเพื่อที่จะจองกฐินสัมฤทธิ์แล้วก็มาดูความเรียบร้อยว่าจะพัฒนาวัดอะไรบ้างนะเขาก็เห็นบริเวณวัดก็จะพัฒนาให้เป็นวัดนะวัดลุ่งแล้วก็ให้สวยงามมากขึ้นนะคะ
ปีนี้ก็มีโอกาสได้ เป็นประธานกฐินค่ะ ได้ไปจองกฐินที่วัดวัดราชเจริญชัยค่ะค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้รวมกลุ่มกันกับเพื่อนๆน้องๆ ไปช่วยกันพัฒนาวัดเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะทอดกฐินค่ะ พอรู้ว่าจะได้เป็นประธานกฐินก็แยกกระปุกออมสินออกเป็นสองกระปุกค่ะ กระปุกหนึ่งก็เก็บส่วนตัวอีกกระปุกหนึ่งก็เก็บไว้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นปัจจัยในวันทอดกฐินค่ะ
โรงเรียนวังทองพิทยาคมเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งแล้วค่ะ จึงมีการนำเอากิจกรรม V-Star มาฝึกเด็กๆอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง Change the World การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ และที่สำคัญน้องๆสามารถบูรณาการนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงการไปใช้กับกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยค่ะและล่าสุดก็ได้นำธรรมะมาผนวกกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน ทู ดี ค่ะ
กิจวัตรประจำวัน ข้อที่หนึ่งนั่งสมาธิสิบห้านาที ข้อสองสวดมนต์ก่อนนอน ข้อสามตื่นเช้าเก็บที่นอน ข้อสี่แต่งกายสุภาพ ข้อห้าสมาทานศีลห้า ข้อหกไหว้พ่อไหว้แม่และไหว้ผู้ใหญ่ ข้อเจ็ดออมทรัพย์ ข้อแปดช่วยงานบ้าน ข้อเก้าอ่านหนังสือที่มีประโยชน์ และข้อสิบจัดดีคนรอบข้าง พวกเธอทำอะไรกันนะก็ฉันอยากเรียนเก่งไวๆไงจ้ะแต่เธอต้องทำกิจวัตรประจำวันสิบข้อเป็นประจำนะจ๊ะ จะบอกให้
ผมก็เป็นหนึ่งในเด็กดี V-Star ที่ได้ทำกิจวัตรประจำวัน สิบ ข้อเป็นประจำอยู่แล้วครับ ผมเลยสร้างการ์ตูน สอง ดี เพื่อให้เด็กๆดู ผมรู้สึกภูมิใจและดีใจมากเลยครับ
แทนที่เราจะสอนแค่ให้เขารู้จักคอมพิวเตอร์ รู้จักใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียว แต่พอพอเราเอาเรื่องของคุณธรรมเข้ามาเป็นหัวข้อ เกิดความเข้าใจว่าคุณธรรมข้อนี้ ข้อนี้ แล้วไปตรงกับข้อไม่ดี เขาก็แยกแยะได้ พยายามที่จะใช้คุณธรรมแต่ละข้อเนี่ยเอามาช่วยในด้านการสอนของเราด้วย
ถ้าเด็กเนี่ยมีจิตดี มีความคิดดี มีสมาธิที่ดี การเล่าเรียนของเด็กเนี่ยก็จะดีตามไปด้วย เมื่อเขาเป็นคนดีแล้วเขาก็สามารถที่จะมาปลูกฝังเพื่อนๆเนี่ยให้เป็นคนที่ดีเนี่ยต่อไปได้
เรื่องความมีคุณธรรม คุณธรรมจริยธรรมในตัว เด็กเนี่ยผอมองว่ามันสำคัญมาก และมันเป็นเรื่องใหญ่ คือมันต้องเป็นเรื่องแรกที่เราจะดูแลนักเรียนดูแลเด็กดูแลเยาวชนเราเนี่ยเป้าหมายในอนาคตจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าจะสำเร็จเนี่ยเบื้องต้นพื้นฐานเขาต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมในตัวเองก่อน
ขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณคุณครูไม่ใหญ่ที่ได้ร่วม จัดตั้งโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกขึ้นมาทำให้คุณครูได้ร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดประโยชน์ให้กับเด็ก สร้างเด็กให้เป็นคนดีที่เกิดขึ้นในสังคมให้ได้มากๆให้ได้เยอะๆถ้าไม่มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาคุณครูก็คงไม่มีโอกาสจะได้ทำเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรขอกราบขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห เก่งและดีจริงๆเลยค่ะ สำหรับน้องๆเด็กดี V-Star โรงเรียนวังทองพิทยาคม ยังไงเนี่ยพี่แอนก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับน้องๆด้วยนะคะ สาธุ
ใช่แล้วเลยค่ะพี่แอน เพราะน้องๆ โรงเรียนวังทองพิทยาคมเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งผลิตผลสำคัญของโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกที่ดำเนินต่อเนื่องมาสู่ปีที่ห้าแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ปลูกฝังศีลธรรมในใจของเยาวชนนับล้านคน จนวันนี้เริ่มผลิดอกออกผล กลายเป็นความรู้ความสามารถที่อยู่คู่กับความดีในตัวน้องๆเด็กดี V-Star เพื่อที่น้องๆเนี่ยจะได้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติค่ะ
และไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ เพราะ V-Star ของเรา Go Inter Change the World ไปทั่วโลกแล้วค่ะ ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆนะคะ
พี่แอนเชื่อว่าน้องๆเด็กดี V-Star ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ สู้ๆ
ดังสำนวนที่ว่า all glory comes from daring to begin
ชัยชนะทั้งหมดมาจากความกล้าที่จะเริ่มต้นค่ะ
วันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนและ V-Star News แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย